มาคุโนะอุจิ อิปโป จากก้าวแรกสู่สังเวียน การ์ตูนที่ให้แรงบันดาลใจทำให้ หลายๆคนมีแรงบันดาลใจมากขึ้น มาคุโนะอุจิ อิปโปเป็นเด็กที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ค่อยมีเพื่อน ดูติ๋มๆนิดหน่อย
งั้น เออ
มีอะไรเหรอ
เอ๊ะ พอดีผมต้องอยู่ช่วยแม่
เขามักจะถูกรังแกด้วยกลุ่มเพื่อน ต้องคอยหลบๆซ่อนๆ
ถอยถอยถอยอ่ะ
อุเมสวะคุง
มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาโดนต่อยอยู่ใต้สะพาน
ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ นี่แก ปลาเล่นลิ้นกับฉันเชียวไรบ้าเอ้ย
อะอะ อะ
นี่
โดนซ้อมเพราะไม่มีความกล้ามากพอที่จะตอบโต้ ถึงแม้อีกฝ่ายจะดูถูกเขาแค่ไหนก็ตาม
ลูกผู้ชายตัวเหม็นถึงขนาดนี้ ไม่ต้องเดาแล้วว่าแม่จะเหม็นขนาดไหน
ฮะ
ชะตาชีวิตของเขาพลิกผัน ในขณะที่เขากำลังถูกรุมซ้อมเนี่ย มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น นั่นก็คือทากามุระ
อ้า
โอ้โห โหดเหมือนกันนะเนี่ย
ทาคามุระเป็นนักมวยอยู่ในรุ่นใหญ่แล้วก็นิสัยค่อนข้างบ้าบินหน่อย
พวกนี้ก็ท่าทางธรรมดาจะตายไป ไม่เห็นเก่งสักนิด
เมื่อกี้แกว่าไงอะ
ฝีมือไม่มีอย่ามาทำอวด
แต่ฝีมือระดับแชมป์โลกเมื่อเขาลงมือต่อนักเลงที่กำลังทุบตีมาคุโนะอุจิเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานอีกฝ่ายก็เพ่นแนบ
ย่าเ
อืม
เฮ้ย
ส่วนตัวของมาคุโนะอุจิก่อนหน้านั้นโดนซ้อมจนสะบักสะบอมก็สลบไป รู้ตัวอีกทีหนึ่งตัวเองก็ไปตื่นที่ยิมฝึกบ็อกซิ่ง ผ่านเรื่องราวมากมายเขาก็พยายามที่จะอยากเป็นเหมือนคนพวกนั้นบ้าง อยากแข็งแกร่งเหมือนผู้คนที่เขาเห็นบ้าง ก็เลยพยายามตามตื้อทากามุระเพื่อจะให้สอนมวยให้ให้พาไปฝึกมวยด้วย เรื่องราวดำเนินไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายเขาก็สามารถที่จะเข้ามาเป็นนักมวยได้ แล้วก็เก่งขึ้นเรื่อยๆตามระดับนะครับ ซึ่งกว่าเขาจะไปอยู่ในยิม boxing ได้เนี่ยต้องผ่านการชกกับมิยาตะ แล้วก็มีการชนะมิยาตะ มิยาบิอาโออิอันนั้นล้อเล่น จากที่เคยเป็นเด็กติ๋มติ๋มไม่ค่อยสู้คนก็กลายเป็นคนที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็โค่นคนเก่งๆไปได้เรื่อยๆนะครับ หลังๆเขาก็จะมีท่าไม้ตายที่ทุกคนติดตานั่นก็คือ เดมซี่โร ผ่านไปหลายภาคจนเขาเริ่มเป็นแชมป์ เชื่อว่าการ์ตูนเรื่องนี้น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ผมจะปล่อยคลิปคนเก่งอยู่กันเต็มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึงบ่ายโมงโดยประมาณทุกวัน อยากให้ผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับนักสู้คนไหนพิมพ์คอมเมนต์ฝากเอาไว้นะครับ และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็มมาคุโนะอุจิ อิปโป